สวัสดีครับผม ULANZI THAILAND นะครับผมวันนี้นะครับจะมีสินค้า FALCAM นะครับเป็นสายคล้องคอสายคล้องกล้องรุ่นใหม่ออกอีกแล้ว ตัวนี้นะครับจะเป็น MAGLINK V2 Lite จะเป็นรุ่น Lite นะเป็นสายคล้องคอสายคล้องกล้องเนี่ยครับซึ่งออกด้วยมาด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะ ก่อนหน้านี้จะมีรุ่น V1 มาแล้ว V2 เนี่ยออกมา 5 สีจะมีสีดำนี่แบบนี้ที่ผมถืออยู่สีดำแบบนี้ แบบนี้ สีดำนะครับ สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง แล้วจะเป็นสีแบบสีออกเทานะแล้วก็จะเป็นลายหนังแบบนี้ จุดแตกต่างมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยจุดแรกที่แตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับก็คือตัวตรงเนี้ยตรงพาดคอตรงเนี้ยมันจะเป็นหนังวัสดุจะเปลี่ยนจะเป็นหนังนะครับตัวนี้เป็นหนังเลยนะรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะเป็นสายแบบเนี่ยเป็นเนื้อโพลีอย่างเงี้ยทั้งอันซึ่งตรงนี้มันก็นุ่มแล้วนะแต่ไอตัวหนังเนี่ยข้อดีคืออะไรมันไม่บาดไม่เวลาแบบใช้ไปนานๆอย่างเงี้ยมันจะไม่บาดมันจะดูละมุนกว่านุ่มกว่านะครับตรงนี้ทำมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับตรงหนังเนี่ยเป็นแบบเย็บมาเย็บมาแบบเรียบร้อยเลยนะครับเย็บตรงขอบเป็นด้ายแดงนะเย็บมาแบบแน่นหนาเลยนะครับเย็บมาสวยเลยแหละตรงกลางจะมีเขียนว่า FALCAM แบบนี้ นะครับผมตัวปรับระดับสายยังเป็นเหมือนรุ่นเดิมนะครับก็คือคุณไม่ต้อง adjust อะไรมากปกติเวลาปรับระดับสายเนี่ยเราต้องมานั่งล่นอย่างนี้ถูกไหมอันนี้ครับดึงง่ายๆนี่ต้องการจะดึงเข้าคุณก็ลูดปึ๊บ ถือว่าโอเคเลย ตรงนี้ทำมาแบบใช้งานง่ายปรับระดับความสูงเนี่ย adjust ง่ายมากระบบล็อกถามว่าเหมือนเดิมไหมยังเป็นระบบแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับของ FALCAM ก็คือจะเป็นลักษณะไอตัวแบบนี้ เป็นแบบล็อกแม่เหล็กแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมเปลี่ยนจากจุดเดิมนะครับเขาบอกสายตัวนี้รุ่นใหม่ทำมาดีขึ้นก็คือว่าปกติรุ่นเดิมมันจะโหลดได้ที่50กิโลกรัมรุ่นนี้เขาบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพมาอีก10กิโลกรัมคือโหลดได้60กิโลนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ติดตั้งกันครับว่าเป็นยังไงครับผมทีนี้นะครับมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันบ้างนะครับว่าเจ้าตัวสายตัว MAGLINK V2 ของ FALCAM ตัวนี้ให้อะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลย ตัวเนี่ยครับตัวหมุดสายหมุดตรงนี้นะครับให้มาทั้งหมด4อันให้มาทั้งหมด4อันนะครับผมในเซ็ตจะมีสายอยู่ละก็อยู่ที่คุณเลือกซื้อสายแบบสีอะไรได้สายแบบนั้นนะครับต่อมาจะอาจจะแปลกนิดนึงเขาจะให้ตัวนี้ครับจะเป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะเป็นแผ่นแบบนี้เล็กๆแผ่นนี้มีไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมแกะให้ดูกันแผ่นนี้ไม่ทำอะไรแผ่นนี้เขาบอกว่าวิธีการใช้งานมันเนี่ยให้เรามาแปะที่ body กล้องตรงนี้ตรงฝาอะไรอย่างเงี้ยให้แปะให้ตรงกลางนะแปะให้ตรงกลางตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาเราร้อยสายเงี้ยครับปกติเวลาเราใส่สายอย่างเงี้ยเข้าไปใช่ไหมใส่สายอย่างเงี้ยเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยสมมุติคุณดึงสายเรียบร้อยปุ๊บเวลาสายมันจะห้องต่องแต่งถ้าคุณมีไอ้ตัวเนี้ยยึดไว้ตรงนี้ปุ๊บนะครับมันจะดูดง่ายๆมันจะดูดเข้ากับ body กล้องเลยตรงนี้มันจะเป็นกาว2 3M 3 3M นะมันจะดูดติดเข้าขอบ body อย่างนี้ไม่เกะกะ ก็คือคุณเอาแผ่นนี้มันจะเป็นกาว 3M มาแปะที่ body กล้องแปะไว้อย่างนี้ body เสร็จแล้วเวลาไม่ใช้ปุ๊บสายมันก็จะไปดูดกับตัวตรงนี้เลยมันจะไม่เขาเรียกว่าไม่ห้อยต่องแต่งเกะกะหลายๆคนเคยใช้สายคล้องคอจะรู้ไอ้สายเนี่ยมันจะดูเกะกะมากเนี่ยให้มาติดที่ body ด้านข้างตรงนี้นี่แบบนี้2ฝั่งเลยให้มา4ชุดก็คือใช้ได้2 body นะครับข้อดีของไอ้ Falcam เนี่ยคืออะไรอย่างที่บอกครับด้วยระบบมันเป็นอย่างเงี้ยมันดีไซน์มาให้ใช้งานง่ายถอดเข้าถอดออกง่ายเนี่ยการเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยคุณก็ง่ายขึ้นสมมติกล้องตัวนึงอยู่ที่ขาตั้งอีกตัวนึงคุณจะแบบสะพายอะไรเงี้ยสลับได้แบบง่ายมากยิ่งคนที่แบบใช้งานแบบถ่ายอีเวนต์นะแบบมีหลายๆ body เนี่ยแนะนำหาสายคล้องกล้องนะผมว่าซื้อไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยจะดีมากนะครับเห็นแล้วเวลาใส่ปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยข้อดีของมันคืออะไรเนี่ยมันจะดูดเข้าร่องของมันเองเลยนะเนี่ยเข้าใกล้ไอ้ Falcam เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยถ้าใครเคยใช้จะรู้เลยไอ้การยึดตรงเนี้ยมันจะง่ายมากเนี่ยสังเกตนะผมไม่ต้องมาจับยัดอะไรมากเนี่ยสังเกตไหม ง่ายจริง อยากให้ลองเลยเนี่ยระบบของมันเนี่ยทำมาดีจริงๆเนี่ยล็อกเลย ถามว่าแข็งแรงไหม หลายๆคนหลายช่อง test แล้วอย่างพี่ฉิม test เนี่ยเหวี่ยงเลยนะตัวนี้ถือว่าทำมาดีมากเนี่ยแข็งแรงถามผมนะตอบโจทย์มากสายอย่างที่บอกนะครับเนื่องด้วยที่ว่ามันเปลี่ยนระบบเปลี่ยนวัสดุเนี่ยเป็นหนังปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันนุ่มกว่าเดิมเวลาคนสะพายนานๆจะเจอว่าบาดคอหรืออะไรตรงนี้ปัญหานั้นก็จะหมดไปนะตัวนี้นุ่มกว่าเดิมมากใช้งานง่ายก็ใครนะครับที่เคยประทับใจจากรุ่นแรกผมว่ารุ่น2เนี่ยทำมาดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของรุ่น2คือสีเนี่ยปี๊ดๆทั้งนั้นเลยสังเกตได้เนี่ยต้องการสีแบบแฟนซีอย่างเงี้ยมันจะเป็น two-tone นะครับผมตรงเนี้ยจะเป็นเขียวส้มน้ำเงินส้มสังเกตสายเป็น2สีนะสีดำเนี่ยมันจะเป็นแบบตรงหนังเนี่ยดำสายเนี่ยสีเทา ตรงนี้จะเป็นแบบ two-tone อย่างเงี้ยเขียวส้มน้ำเงินส้มแดงเหลืองสังเกตจะเป็นแดงเหลือง สีเทาลายแบบอย่างนี้ กับสี น้ำตาลเลยหนังเลย ใครที่กำลังหาสายคล้องคอนะครับแบบฟังก์ชันดีๆวัสดุดีๆเนี่ยผมแนะนำเจ้า Falcam เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกได้เลยนะใครที่สนใจหรือหาสายคล้องคอดีๆอยู่แนะนำเลยครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมถ้าดูแล้วชอบสินค้านะครับสามารถซื้อสินค้านะครับได้ที่ ULANZI THAILAND ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตาม ULANZI ทุกช่องทางด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ULANZI THAILAND ครีเอท ฟอร์ ครีเอเตอร์